มาเก็บด้วยกันจ้า เรียกทุกคนเด้อ อืม อ่อนโซนหลาย หักเอาหักเอาเลยพี่น้องเอาอันนี้หักก่อนแล้ว อุ้ย อย่าบอกเด้อว่าเสียงรถใครมา หลุดไม้หลุดมือในจ้าในจ้า อุ้ยงามๆจ้า หยุมเลยจ้า มาเด้อมาหยุมมันเนี่ย ยายสนนี่พี่น้องเอ้ย จ้า นู้นเจอเห็ดเหลืองจ้า เอาเห็ดเหลืองก่อนเด้อ หลายดอกอยู่จ้า มาจ้า อือฮึ อยู่ใต้เถาวัลย์นี่ อุ้ยนี่จ้ะ อีกสองดอกสามดอกอุ้ยหลายดอกอยู่จ้ะ อือฮึ กันตระเลย รู้สึกจะภาษาสวีเดนเขาเรียกอะไรกันตะแล่นนี่ อันนี้กันตะเรเด้อ มันจะคล้ายๆกันเลยค่ะแต่ว่า เป็นคนละภาษามันก็เลยออกเสียง แตกต่างกันนิดนึง แต่มากันตะเร เห็ดมันปูไทยเกียเลย อันนี้เห็ดเหลืองอีกจ้ะ เห็ดนี่หมานเห็ดเหลืองเลยจ้ะ อืม อุ้ยเหลืองเป็นทองเลย อุ้ยอุ้ย อืมเต็มมือเลยจ้ะ สี่ดอกห้าดอก อันนี้อีกจ้ะ ห่างๆอย่างนี้ เด็ดเอา ดู ดูดูดู ดูเขาเกิดสิ ไม่เกรงใจเลย เป็นกอเป็นปุ่มเลยเอ้า หยุมกันไปน้องอืม คอยปันตัดราก เดินยากสักหน่อยเด้อเห็นเห็ดเหลืองอีก นู่นจ้ะ มันเป็นเอะ มาบ ไม่รู้จะไปซ้ายไปขวา มีแต่เห็ด โอ้โหโห นี่จ้ะ อ้าวอันนี้ไม่กล้าเอาดอกเด้อมันอยู่อันนี้ เห็ดเมาอยู่ด้วย มือระกือ Sieni vielessä, kato. Ei ota. ดูค่ะโซนดอกใหญ่ อันนี้โซนดอกเล็ก อันนี้ค่ะขาขา เหลืองกล่ำ อันนี้แหละค่ะคนฟินแลนด์เขาจะชอบแบบนี้นะคะเด้อเขาจะเอาเขาจะเด็ดเอาเฉพาะใบแบบนี้ค่ะ เอาเฉพาะดอกบานเขา ไปทำแห้ง นั่นแหละค่ะยายสนถึงบอกว่ายายสนจะไม่เก็บไอ้ดอกเล็กๆให้เขาเห็นเขาจะดุยายสนกล่องนี้ก็ดอกใหญ่จ้ะ ใส่ถุงแล้วเด้อทีนี้ไอ้ตะกร้าเต็มแล้วจ้ะ อุ้ยงาม ยายสนชอบแบบนี้แหละไปผัดใส่หน่อไม้ดอง เอ๊ะใส่เอ๊ะผักกาดดอง ถ้าดอกแบบนี้ช้ำๆก็เอาไม่ได้เด้อค่ะเอาไปตากแห้งก็เน่า จ้ะ อืม นี่ค่ะ รถไม่อยู่ไม่ไกลค่ะเพราะว่ายายสนขับรถมาในป่านี่มันมีถนนอยู่ในป่า เดี๋ยวจะหิ้วไปรถไปเปลี่ยนตะกร้าจ้ะเอาตะกร้าใบใหญ่มา มีตะกร้ามาสองใบอยู่แต่เอานี่ใส่ถุงไปก่อน เดี๋ยวหิ้วไปรถเลยจ้ะเด้อ ค่ะ ไปด้วยกันค่ะ นู่นจ้ะนู่นค่ะ ป่าใหม่ไม่ใช่ว่าหาป่าเจอใหม่เด้อเขาตัดป่าใหม่จ้ะ เห็ดมันเลยฟื้นตัว เขาเรียกว่าสภาพป่ามัน ฟื้นตัวนั่นเองจ้ะ ตอนเขาตัดใหม่ๆเห็ดจะไม่ขึ้น เขาตัดได้สามปีแล้วทีนี้ มันเริ่มแล้วจ้ะ นี่ค่ะมันถึงอยู่ใต้กิ่งไม้แบบนี้ ที่แล้วเราหิ้วมาใส่ตะ เอาตะกร้าไปใส่รถเรา เดินผ่านดงเห็ดดงนี้ละจ้ะ โอ้ย โพดโพบักโมบักแตงพี่น้อง ว้าว ดูก่อนนิดนึงเราไปตั้งหลักมาจากนู่นเนาะ นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวไปตั้งหลักมาจากนู่นเด้อ อุ้ยหลายแท้ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆอ่อนซ้อนเดี๋ยวตั้งหลักตรงนี้เลยจ้ะ อุ้ยซ้ายขวามีหมด เก็บเลยนะจ้ะ อุ้ยอ่อนซ้อนให้อ่อนซ้อนขาดพี่น้อง อืม หนุ่มก่อนเด้อ คักแน่ มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้า ก็ยังชั่วป่านี่ มันไม่รกจ้ะ หนุ่มเอาเลยจ้ะ เด็ดแต่ตะกร้านะจ๊ะเนาะ เราจะเสียเวลาเหมือนคลิปที่แล้ว คลิปที่ผ่านมาเรา อยากทำให้พี่น้องได้ชม ว่าเรา เก็บแล้วทำไง อืม ดูที่ ก่อนนี้จ้า งามจ้า ขอเด็ดเอาเด้อชาก็จะว่าเด้อพี่น้องเด้อ รากมันติดแล้วมันขี้ดินมันขึ้น เห็ดลักษณะนี้รีบเก็บรีบเอาไปทำเด้อพี่น้องเด้อนี่ ถ้าทำแห้งต้องใส่เครื่องอบ นี่เห็ดเมาจ้ะนี่แหละค่ะที่ยายสนระวังที่สุด ที่ว่าไม่กล้า ผีผาม ถึงต้องไปคัดใหม่อ่ะ มันอยู่กอเดียวกันเลย อันนี้ก็เมื่อกระเซียนี่อันนี้เห็ดเมาเด้อจ้ะ ผีผามไม่ได้จ้ะ เอาไปขายแล้วทีนี้ ถ้าไม่คัดไปจากป่าน่ะ คุณตาเอาไปขายให้ลูกค้าแล้วเสร็จเลย ถึงบอกว่า ขอเด็ดเอาแบบนี้เด้อ อุ้ย หลายแท้ยายจะหันไปทางไหน เสียดายกล้องมันไม่ใช่โทรศัพท์ ถ้าโทรศัพท์ลากยาวได้เป็นชั่วโมงจนแบตหมดนุ่น อันนี้มันต้องตัดต่อจ้ะ ลากไม่ได้ อืม อ่อนซ้อน งามหลายจ้ะ จ้ะ อืม ใหญ่ๆเลยจ้า อืม งามจ้ะ อันนี้ก็ยิ่งแต่ดอกใหญ่เก็บเมื่อกี้ เนี่ย อันนี้ก็จะฝังไว้กับคืนเด้อ มันขึ้นลาจ้ะนั่นแหละบางที เก็บเก็บก็ไม่เอาหมดทุกดอกเพราะว่าบางบางดอกมันก็ขึ้นลา พี่น้องอาจจะมองไม่เห็นเด้อแต่ยายสนน่ะอยู่ใกล้กล้องเพราะว่ายายสนเห็น เราอยู่กับดอกเห็ดเนาะเราจะเห็นจ้ะสำหรับพี่น้องมอง มองผ่านคลิปอาจจะไม่เห็นจ้ะ เราจะว่ายาย ดอกเบลเลอร์ทำไมไม่เอา ถ้าเห็นมันผ่านๆก็แสดงว่ามัน เห็ดมันขึ้นลามันเน่าเด้อ เพราะว่า ก็ไม่ว่าพี่น้องลูกหลานหรอกจ้ะ ลูกหลานก็ลุ้น ยายเก็บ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  <laughs> อืมแต่เห็ดมันเน่ายายก็เอาไปไม่ได้ นี่จ้า แต่มันก็สนุกเด้อ อยากให้มาสนุกด้วยกันจ้ะอุ้ยยายใส่ไว้คนละฝั่ง เดี๋ยวจะให้ดูดอกเล็กกับดอกใหญ่มันอยู่คนละฝั่ง งามมากเลยจ้ะ อะไรจะขนาดนี้ยายสน เราจะเก็บจนกว่านู่นเด้อหิมะจะตก มาทับมาถมยายจะไปไทยอยู่ค่ะใน ในต้นปีด้วยจ้ะเด้อเดือนกุมภานั่นแหละค่ะต้นเดือนกุมภา ก็เลยจะเก็บเอาไว้เยอะๆทำแห้งเอาไปไทยค่ะสดคงเอาไปไม่ได้หรอกค่ะแช่แข็งอะ ยายสนจะทำละเอียดมากเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอะไรมัน บางทีเอาไป ใส่เข่งไว้บ้านนะ คุณตาก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเห็ดเบื่อเห็ดเมา มีคนซื้อคุณตาก็ ชั่งกิโลขายไปเลยอะไรอย่างกันนี้นะคะ ทุกคลิปทุกวิดีโอที่ว่ายายสนเก็บบางทียายสนไม่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมแบบนี้ก็ ยายสนก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ บางทีเราปิดคลิปแล้วเราก็ทำแบบนี้ คัดไปจากป่าจ้ะ เอาไปไว้แล้วทีนี้คุณตาขายน่ะแล้ว บางคนเขาไม่รู้จักเห็ดน่ะ กลัวเขาไปเลือกเจอเห็ดเบื่อเห็ดเมาแล้วทีนี้เราก็ จะ งานเข้าเลยค่ะ ก็เลยต้องเลือกไปแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูได้ชมว่าเราทำกันแบบไหนทำมาหากินแบบไหนแล้วก็การทำเห็ดเราทำแบบไหนเด้อค่ะเด้อ แล้วตรงไหนที่ว่าเห็ดเป็นเห็ดมันขึ้นแล้วก็เป็นจุดดำๆรอยเห็ด เขาเน่าเขาเสียอันนั้นก็อย่าเอาเด้อกลัวเห็ดเบื่อเห็ดเมามัน ละลายไปก่อนเดี๋ยวมันจะติดมันจะ กระจายใส่กันทำให้เมาเด้อค่ะเด้อถึงแก่ชีวิตได้เด้อ นี่แหละค่ะเข้ามาหายายสนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมแบบมีศีลมีศาสตร์เด้อพี่น้องจ้า นี่จ้า จะหิ้วตะกร้าเดินออกป่ายังไง เห็ดเต็ม เดี๋ยวไปเอาตะกร้าใบใหญ่เด้อพี่น้องมาด้วยกันจ้า จะถึงถนนแล้วเนี่ย มันอยู่ตีนถนนเนี่ย อยู่ทางกระเดือกแล้ว จะถึงทางแล้วจ้ะ จำที่ได้ไหม เดี๋ยวยายจะขับรถมาตรงนี้เอาตะกร้าวางไว้ตรงนี้จ้ะ เอาตะกร้าวางไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันไกลอยู่หิ้วไปก็ จะได้จำได้ว่าเห็ดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปรถไปกันจ้ะนู่นรถอยู่นู่น มาคนเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องเลยเป็นเพื่อน แดดลมลมตกอีกแล้วจ้ะ ถนนในป่าแบบนี้ด้วยจ้ะถนนในป่าแบบนี้ไม่ใช่ว่า เราจะมาจอดรถเกะกะไว้ไม่ได้เด้อค่ะเด้อ เผื่อเจ้าของไร่เจ้าของสวนเข้ามาแล้วทีนี้เราเข้าไปป่าลึก แล้วเขามาตัดไม้หรือว่าเขามาทำธุระของเขาน่ะเจ้าของไร่เข้ามา เขาจะขับรถผ่านไม่ได้ เพราะว่ายายสนก็ไม่รู้เนาะเมื่อก่อน มากับลูกชาย ลูกชายมาเที่ยว จอดรถเอาไว้ตรงวงเวียนแหละค่ะแต่ว่าเราจอดไว้กลางที่ว่า รถเขาเป็นรถ รถพ่วงนะคะเนาะเขาตียูเทิร์นไม่ได้นะคะเขาตีโค้งไม่ได้เขาก็ไม่บีบแตรปิ๊ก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 ยายสนก็นึกว่าคนรู้จักการบีบแตรก็เลยไม่ได้ออกมาเขาทำยังไงรู้ไหมคะ เขาจะเขียนไอ้ทะเบียน ทะเบียนรถของเราแล้วเขาก็นู่นแหละค่ะเขา เขาก็เช็คว่าเป็นรถของใครเสร็จแล้วเขาโทรไปหาคุณตายายสนงานเข้าเลยจ้ะ เอาจริงๆหรอกนะอันนี้เรื่องจริงประสบการณ์เรื่องจริงเด้อเราถึงเล่าสู่กันฟังได้ ก็ถึงมาบอกให้กันฟังมาแชร์ให้กันฟังเด้อค่ะเด้อขยับรถไปตรงนู้นเพราะอะไรเพราะว่าเราเก็บ
แต่ตอนนี้จะขยับ
เราเก็บอยู่ไม่ไกลรถ อันนี้มันเป็นถนนในป่าจ้ะ ไม่มีรถใหญ่ไม่มีควันรถไม่มีฝุ่น เราก็สามารถเก็บได้ไม่ว่าตรงไหนเด้อค่ะเด้อ ผลหมากรากไม้ก็เก็บได้แต่ว่าถ้าถนนใหญ่อันนั้นก็ไม่ควรเก็บเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า ถามว่าเก็บได้ไหมเก็บไม่มีใครเขาว่าหรอกค่ะเก็บไปเถอะ แต่ว่า เราน่ะสิค่ะมันจะได้รับสารพิษจากควันรถนะคะถ้าเราไปกิน ไม่ได้ห่อข้าวมาห่อกล้วยห่อขนมมา อยู่มาก็เจ็บสันหลังเลยเด็กค่ะนี่ค่ะ แล้วค่อยเอารถไปจอด ฝั่งข้างหน้านู้นมันมีที่จอดอีกที่หนึ่งอยู่ ถึงแล้วจ้ะ พักหน่อยแป๊บนึงจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวไปชมคลิปหน้าต่อนะจ๊ะเนาะ <laughs> มาแทะแอปเปิลด้วยกันเด้อ เอาแอปเปิลมาจากบ้าน ลูกเบลเลอร์เบล่า อืม แอปเปิลต้นของตัวเอง เหนื่อยๆก็ได้กินแล้วกันเนาะ นี่แหละค่ะชีวิตจริงเรื่องจริงเด้อ ไม่ใช่อิงนิยายเด้อ เห็ดนี่ทำเก็บไปทำอะไรเยอะแยะอือตากอยู่บ้านเต็มหน้าบ้านเลยจ้ะ ในตู้ฟิตก็เกือบเต็ม ส่วนหนึ่งก็ไปเมืองหลวงแล้วจ้ะไปเฮลซิงกิ กินแบบไม่อายใครเลยพี่น้องเอ้ยหิวมาแล้วเนาะ เอารถจอดไว้แล้วจ้ะ เห็ดก็อยู่ในรถแล้วค่ะเดี๋ยวเราชมกันต่อคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ เข้ามาถึงป่าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราชมต่อคลิปหน้าค่ะ ดูแลสุขภาพกันค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะชมต่อคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายเฮ้ยปากกากินและ thank you so much.